หายยังไปฉีดตรงไหนมาไหนบอกพ่อหน่อยน้องพลอยบอกพ่อหน่อยไปฉีดยาตรงไหนไหนไหนเอาให้พ่อดูหน่อยพ่อเป่าให้หายแล้วหายแล้วใช่ไหมหายแล้วจ้าตัวร้อนอยู่เลยคุณนั้นบอกใขรไปนห ผู้นั้นบอกใครตริงอืมเอาพ้ามาพ่อเช็ดตัวให้มาพ่อช่วยอะไรัวแม่เขาแม่แม่มาแล้วแม่มาแล้วเฮ้ยแม่เป็นชอมบี้แม่จ๋า จะมาแต่งหน้าไม่จะไปทำงานเสียงอะไรอ่ะเฮ้ยโปุ่งแตกเสียงเสียงอะไรอ่ะพ่อปุ่งแตกปุ่งแตกอีกแล้วเหรอปึ้งเลยอืมกลัวย่านกลัวย่านอะไรกลัวใครกลัวลูกหนุ่มกลัวพ่อไหมกลัวพ่อไหมกลัวพ่อไหมกลัวเหรออ้า ใครมาตีก้นใครมาตีก้นไม่เห็นเลยใครมาตีก้นใครมาตีก้นน่ะไหนไหนไหนไม่เห็นเลยไหนนี่ครับพี่จะ แม่เราไม่กินหมอมาอ่ะแม่แม่แม่ฟอนยา อะแม่ป้อนแม่ป้อนเเรร็วมา็วแม่ป้อนแม่ป้อนมามาน้องเพชรเพชรกินจ้ากับแม่ก่อนนี่นี่นี่ไงลูกอ้ามอ้ามอ้ามให้ลูกดูหน่อยค่ะบอ๋ออ้าปากสิอ้าปากเยอะมากเลยนักเกิดต้องมาคือดูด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 กนเลยลูกคืนเลยครับโอ้โหเก่งจังเลยอะไรเนี่ย ป้อนแม่ป้อนแม่ฉันหัก <laughs> มันดึง <laughs> ไม่ออกเ,ออเออดึงไม่ออกเหรอเล่นน้ำไม่ได้นะลูกนะหนูไม่สบายนะครับโอเคโอไหมอันนี้เป็นพี่ยายนะคะสองอันเลยพี่ตาเอาพ่อเอาไปฉีดแม่ไปฉีดแม่ไปฉีดแม่